อาจารย์เก่งกล้าครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โอเคครับ ขอมอบเวทีต่อให้อาจารย์เก่งกล้าครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เก่งกล้า กุณรักษ์นะครับก็จะมานำเสนอในหัวข้อนะครับชาร์จก็นานวางแผนยังไงดีนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มา รู้นะครับในเกี่ยวกับการชาร์จนะครับในรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะมีการอัดประจุนะครับก็จะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะการ อัดประจุแบบ กระแสสลับนะครับอันนี้ก็จะใช้ไฟบ้านนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นการอัดประจุ นะครับแบบไฟฟ้ากระแสตรงนะครับอันนี้ก็จะ ใช้เวลาน้อยนะครับหรือว่าเป็นการ fast charging นะครับ ในส่วนของการอัดประจุไฟฟ้ากระแสสลับนะครับก็จะมีส่วนประกอบนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ on board charger นะครับ แล้วก็ชาร์จนะครับในส่วนนี้ก็จะชาร์จใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับ ผมก็ได้เอานำ ตัวอย่างนะครับวิธีการคำนวณนะครับเพื่อที่จะ ผู้ใช้งานนะครับจะได้รู้ ระยะเวลาการใช้งานหรือว่า ระยะเวลาในการชาร์จนะครับสมมติตัวอย่างนะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของรถยนต์มีขนาดนะครับ24 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ มี onboard charge นะครับ3กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็สามารถคำนวณได้นะครับก็คือเอา ความจุของแบตเตอรี่นะครับ หารด้วยนะครับ onboard charger นะครับถ้าเป็นการชาร์จแบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือชาร์จที่บ้านหรือชาร์จแบบทั่วไปนะครับ ก็จะใช้เวลาโดยประมาณนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นการชาร์จแบบไฟฟ้ากระแสตรงนะครับก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ station charge นะครับ องค์ประกอบส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่ในการชาร์จลักษณะนี้นะครับ จะใช้ การชาร์จนะครับที่อยู่ลักษณะการใช้งานก็คือต้องการชาร์จให้ แบตเตอรี่นะครับ มีการ อัดประจุนะครับเต็ม ได้เร็ว ที่สุดนะครับ ถ้าในการคำนวณนะครับในตัวอย่างนะครับผมก็ได้นำเสนอตัวอย่างก็คือถ้าเป็นแบตเตอรี่ มีขนาดความจุนะครับ24 กิโลวัตต์อาวนะครับ ถ้าเป็นใช้การชาร์จนะครับ DC Fast Charging Station นะครับตัวนี้นะครับถ้าในตัวอย่างนะครับก็จะเป็น50 กิโลวัตต์นะครับ ก็จากการคำนวณแล้วนะครับก็ ใช้นะครับในกรณีเดินทางไกลนะครับเดินทาง ไปต่างจังหวัดนะครับตัวอย่างเช่นไปต่างจังหวัดไป เชียงใหม่นะครับในหรือเดินทางไปภาคใต้หรือว่าไปภาคอีสานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เต้าเสียบหรือว่าเต้ารับนะครับที่ใช้ในรถยนต์ EV นะครับ เต้าเสียบหรือว่าเต้ารับนะครับผมก็จะแบ่งมาอยู่ประมาณ3รูปแบบนะครับ แบบแรกนะครับเราก็จะเป็นเต้าเสียบหรือว่าเต้ารับนะครับที่ใช้กับ ไฟกระแสสลับนะครับหรือว่าบางครั้งเราใช้ชาร์จที่บ้านก็ได้นะครับก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับก็จะมี Type 1 กับ Type 2 นะครับ ถ้าเป็น Type 1 นะครับก็จะนิยมใช้นะครับที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็น Type 2 นะครับ แบบนี้นะครับก็จะใช้ไฟได้ทั้ง Single Phase แล้วก็ Three Phase นะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับถ้าในประเทศไทยนะครับก็จะใช้ในตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเต้าเสียบ หรือว่าเต้ารับนะครับแบบกระแสตรงนะครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับก็จะมีอยู่2แบบแบบ AA กับแบบ BB นะครับแบบ AA นะครับก็จะเป็น ของ หรือว่าชาเดโมนะครับอันนี้ก็เป็นของ ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แบบ BB นะครับก็จะเป็นใช้ในประเทศจีนนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นแบบ รวมนะครับหรือว่าเป็นแบบผสมนะครับ ก็จะมีแบบ Type 1 กับ Type 2 นะครับอันนี้ก็จะสามารถ ชาร์จได้ทั้ง กระแสตรงนะครับแล้วก็กระแสสลับนะครับใน หัวชาร์จตัวเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมขออนุญาตใช้ตัวอย่างนะครับที่ EV Charging Station นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวอย่างของ MEA นะครับกับ EA Anywhere นะครับ ในการวางแผนการเดินทางนะครับเราต้องรู้นะครับตำแหน่งที่ตั้งของ Station นะครับ Station ในการชาร์จนะครับผมก็เลยขอ นำเสนอนะครับ แอปพลิเคชันนะครับหรือว่า MEA EV Application นะครับตัวนี้นะครับก็จะ ใช้ ทำให้เรารู้นะครับทราบถึงตำแหน่งในการ ติดตั้งนะครับของ Station Charge นะครับ นะครับในตัวโปรแกรมข้างในนะครับ ก็จะ มีนะครับสถานีในการชาร์จนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเป็นแบบ ชาร์จแบบ DC หรือว่าชาร์จแบบ AC นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับถ้าเราสามารถเลือกได้นะครับถ้าเราเลือก AC อย่างเดียวนะครับ ภาพที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น station charge ที่สามารถชาร์จได้ แบบ AC นะครับ ถ้าเราเลือกแบบ DC นะครับ station charge ที่สามารถชาร์จแบบ DC ได้นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือก station charge นะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ หรืออยู่ในเส้นทางที่เราเลือกเดินทางนะครับ ถ้าเป็นนะครับการเดินทางใน กรุงเทพนะครับ และปริมณฑลนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะเป็นการเดิน ทางในกรุงเทพนะครับ และ มหานครและปริมณฑลนะครับ ผมก็จะนำเสนอนะครับตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเลือก Station Charge นะครับที่อยู่บริเวณนะครับใกล้เคียงเรามากที่สุดนะครับโปรแกรมก็จะบอกถึงระยะทาง นะครับ ที่ ใกล้เคียงเรานะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกตัวเช่นนะครับตัวนี้ผมยกตัวอย่างเลือกสถานีที่อยู่ใกล้เรานะครับก็จะเป็นที่บางขุนนนท์นะครับ ในตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะบอกนะครับว่า เต้ารับหรือว่าเต้าเสียบนะครับ เป็น แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Type 2นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เส้นทางนะครับที่สามารถเลือกเชื่อมต่อที่เป็น Google Map ได้นะครับ Google Map นะครับ พอเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ ก็จะมี ปรากฏเส้นทางนะครับที่เรา ไปยังสถานีที่เราเลือกนะครับให้อยู่ ใกล้เรามากที่สุดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เดินทางไกลนะครับ หรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับตัวนี้นะครับผมก็ลองทำตัวอย่างนะครับที่เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีระยะทางไกลนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับก็ระยะทางไกลมากกว่า 700-800 กิโลนะครับ ผมใน ตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมองถึงการวางแผนในการเดินทางครับ การวางแผนในการเดินทางในที่นี้ก็คือ ถ้าเป็นรถยนต์ โดยเฉลี่ยทั่วไปในประเทศไทยนะครับ ก็จะมี ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับอยู่ที่ถ้าส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่เกินประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ ถ้าไปเชียงใหม่นะครับ ก็จะมี ชาร์จ เราก็วางแผนในการชาร์จที่น้อยครั้งที่สุดนะครับในตัวอย่างนะครับของผมก็เลยวางแผนการชาร์จไว้ที่ครึ่งทางนะครับ ในที่นี้นะครับในภาพนี้นะครับก็จะปรากฏก็คือถ้าเป็นที่ครึ่งทางนะครับ ผมก็มีตัวอย่างนะครับก็จะชาร์จอยู่ที่ประมาณจังหวัดน่าจะเป็นกำแพงเพชรนะครับอันนี้ก็จะประมาณ340 กิโลเมตรนะครับอันนี้ซึ่งอยู่ในระยะทางที่ รถไฟฟ้า ของเราที่สามารถวิ่งได้นะครับ ระยะทางต่อมานะครับพอชาร์จตัวนี้ก็ต้องใช้แบบ fast charging นะครับก็คือชาร์จแบบเร็วนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30 นาทีนะครับอันนี้เราถ้าเราวางแผนในการเดินทางนะครับเราต้องมีการ เผื่อนะครับระยะเวลาหรือบวกระยะเวลาในการชาร์จ แบตเตอรี่ด้วยนะครับ สรุปข้อมูลนะครับที่ผู้ ใช้งานควรทราบนะครับ ผมก็สรุปมาดังนี้นะครับก็จะมีลักษณะการชาร์จนะครับหรือว่าการอัดประจุไฟฟ้านะครับ หรือว่าเต้ารับหรือว่าเต้าเสียบสำหรับชาร์จนะครับเราต้องรู้ว่า รุ่นหรือว่ารถที่เราเลือกใช้งานนะครับอาจจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับที่มีเต้ารับเต้าเสียบแบบไหนนะครับแล้วก็จะเลือกตำแหน่ง หรือว่าที่ตั้งสถานีชาร์จนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับเพิ่มเติมในการเรา เลือกใช้รถหรือว่าเลือกซื้อรถนะครับก็จะเป็นขนาดความจุของแบตเตอรี่นะครับหรือว่า ระยะทาง วิ่งนะครับต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์เก่งกล้าครับทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่า เนื่องจากว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าหากว่า จะต้องเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย ผมกลัวว่า วันเที่ยวผมจากผมลาไว้3 วันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะต้องลาเพิ่ม4 วันเพราะว่ามันต้องเผื่อวันชาร์จอะไรพวกนี้ด้วยอันนี้ผมจำเป็นต้องวางแผนเผื่อไหมหรือว่ามันมีทางแก้ไขอะไรยังไงไหมถ้าสมมุติว่าผมมาใช้รถไฟฟ้าครับ
โอเคนะครับในหัวข้อของเรื่องนี้นะครับการ เลือกใช้รถไฟฟ้านะครับผมมองว่ายังเป็น ตอบโจทย์ในผู้ใช้งานที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับถ้าสังเกต ดู station charge ณปัจจุบันเลยนะครับ station charge ที่ปรากฏ ผมเพิ่งเข้าไปดูเมื่อคืนเองนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในบริเวณกรุงเทพนะครับหรือว่ามี อยู่ที่ต่างจังหวัดบ้างนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับถ้า มองเรื่องนี้นะครับต้องมองไปที่เรื่องการ เพิ่มตำแหน่งหรือว่าตำแหน่งติดตั้งของ Station Charge นะครับสมมติผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็จะไปตัวอย่างที่เดินทางไปเชียงใหม่นะครับถ้าเชียงใหม่นะครับผมก็มองไว้ที่ระยะทางในการชาร์จ ที่1ครั้งนะครับ1ครั้งก็คือผมเลือกชาร์จแบบเร็วนะครับ แล้วก็เลือกระยะทางที่อยู่ บริเวณเขาเรียกว่าประมาณ กลางนะครับกลาง อยู่ระหว่างกลางในการเดินทางนะครับ หรือถ้าเดินทางไปทาง ภาคอีสานนะครับผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับก็ ต้องมีการเพิ่มในส่วนของจำนวนของ Station Charge นะครับที่ จังหวัด ประมาณนครราชสีมานะครับตอนนี้ก็จะอยู่ครึ่งทางพอดีครับผม
ครับผมทีนี้อยากจะทราบนิดนึงครับการที่สมมุติว่าเฮ้ยผมรอไม่ได้แล้วผมต้องไป quick charge บ่อยๆอย่างเงี้ยครับมันส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไหมหรือว่ามันไม่มีปัญหาอะไรหรือถ้าสมมุติว่าเราใช้ตรงเนี้ย เงื่อนไขของการรับประกันเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรไหมอะไรเงี้ยครับหรือบริษัทผู้ผลิตเขา ยอมรับอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าเขามีพอร์ต quick charge อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไร
ในส่วนของ Quick Charge นะครับ ถ้าคนที่อยู่ในสายของรถ EV อยู่แล้วนะครับก็จะรู้ว่าถ้าเรา Quick Charge บ่อยๆนะครับอันนี้ก็ทำให้ประสิทธิภาพของ แบตเตอรี่นั้น drop ลงอย่างรวดเร็วนะครับ ในที่นี้ก็คือนะครับถ้ามีการรับประกันนะครับในที่นี้ถ้าผมลองศึกษาดูนะครับผู้ผลิตนะครับก็มี การรับประกันในส่วนของ ระยะเวลานะครับของการใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ ถ้าเป็นการชาร์จ Quick Charge นะครับถ้ามองการใช้งานจริงๆนะครับก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับความหมายคือถ้าเราใช้งานใน กรุงเทพนะครับเราก็พยายามใช้แบบ normal charge หรือว่าชาร์จแบบธรรมดานะครับที่ใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์เก่งกล้าครับก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเข้าช่วงที่เสวนากันใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ list มาได้นะครับ